อันนี้คือเจ๋งสุดว้าวสุดไม่เคยเห็นที่ไหนเลยทุกคน
สุดสัปดาห์นี้เป็นคิวดูแลเจ้าลูกชายนะคะ ก็เลยพาน้องเนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ WeCare
เพราะเขามีโปรถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าเก้าเก้า ได้ของแถม เก้า รายการไม่บวกเพิ่มอื่นต้องขอชมห้องรับรองเขาดีมากนะคะ
ก่อน
มีห้องสำหรับหนูๆ แล้วก็มีบาร์ของว่างนะคะ ให้เราเลือกทานระหว่างรอได้ด้วย เข้ามานะคะ ก็จะมีน้องพนักงานเนี่ยอธิบายรายละเอียดโปรโมชั่นให้เรา พร้อมกับช่วยเคลื่อนรถของเรานะคะ ไปยังจุดบริการ ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วช่างก็จะมาตรวจเช็ครายการนะคะแล้วก็อธิบายให้เราฟังเขาก็จะเริ่มเช็คนะคะ
ช่าง
จากเสียงห้องยนต์ว่าเออห้องยนต์ของเรามีเสียงอะไรผิดปกติไหมตอนนี้คือเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะว่าเหลือเท่าไหร่เช็คขีดน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำยาล้างกระจกให้เราช่างนะคะก็มีการนำไส้กรองอากาศออกไปเป่าฝุ่นให้เราด้วย
ขั้น ช่าง แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ ช่างเขาก็จะยกรถของเราขึ้นไปเพื่อเช็คล้อนะคะ ว่าโอเคหรือเปล่า รวมทั้งเช็คความเสียหายต่างๆ ที่เราอาจมองไม่เห็นด้วยแล้วช่างเขาก็จะมาเช็คน็อตที่ล้อนะคะ
เสร็จ
ว่าโอเคหรือเปล่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ช่างเขาก็จะเช็คระบบในรถเราเนี่ยว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็จะทำการเติมลมยางไนโตรเจนให้กับเราค่ะเสร็จแล้วก็จะถึงเวลาของ
เสร็จ เสร็จ
car care นะคะ ตอนล้างเนี่ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเขาลุมกันล้างสามคนเลยทุกคนการล้างแบบ
เพราะเป็น
Premium นะคะ คือใส่ใจสุดๆเลย
ไม่ว่าจะเป็น
เคลือบกระจกสตรีมช่องแอร์ดูดฝุ่นขัดเคลือบสีนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราเนี่ยก็คือ
การพ่นควันฆ่าเชื้อโรค
เสร็จแล้วก็จะมีพนักงานนะคะ มาตรวจเช็ครถให้กับเราค่ะ ก่อนส่งมอบ จะบอกเลยนะคะว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เสียไปเนี่ยคือคุ้มมากที่ WeCare Auto Care Center
หากใครสนใจจองคิวเข้ารับบริการได้ที่ช่องทางนี้เลย